สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊จะพาไปกินอาหารอินเดียนะคะ มาดูกันเลยค่ะ ไปกันค่ะ
À trois cents mètres, puis vous
ไม่ไกลจากบ้านเจ้ยค่ะ สวัสดีค่ะ เจ้ยถึงร้านอินเดียแล้วค่ะ นี่ค่ะเมนูค่ะ วันนี้เจ้ยจะกินอะไรคะ มีนานชีสมีทุกอย่าง เจ้ยชอบกินเซตเมนูค่ะ มาดูกันเลยค่ะ ตอนที่รออาหารนะคะ เขาจะให้มาทานก่อนนะคะ เป็นแผ่นแป้งบางๆค่ะ กรอบๆ แล้วเขาจะมีซอสนะคะ นี่ซอสหวานค่ะ นี่ก็ซอส มีซอสพริกด้วยค่ะ เผ็ดๆ เปรี้ยวๆค่ะ อันนี้ซอสมิ้นท์ค่ะ หอมเหมือนสะระแหน่ค่ะ หอมมากๆค่ะ ดูกันค่ะว่าเกอเจ้ยจะกินยังไงค่ะ ใส่มิ้นท์ อืม น่ากินค่ะ ทุกอย่างค่ะ เราจะชิมทุกอย่างค่ะ เอาซอสมิ้นท์ค่ะ เจอชอบซอสเยอะๆค่ะ อร่อย เย็นๆ อืม ซอสมิ้นท์ก็คล้ายๆเอ่อครีมมิ้นท์ค่ะ ต่อไปมาซอสนี่ค่ะ ซอสหวานค่ะ ชิมดูนะคะ มาชิมกันค่ะ อืม ซอสหวานคล้ายๆ เรากินกับปลาหมึกย่างค่ะ น้ำจิ้มปลาหมึกย่างค่ะ พริกเผ็ดๆ เปรี้ยวๆค่ะ อร่อยค่ะ กินอย่างนี้ค่ะ นี่นานชีสค่ะ หรือว่าขนมปังนานนะคะ เขาจะมีไส้ข้างในไส้ชีสนะคะ อร่อยมากๆค่ะ ที่นี่เขาทำอร่อยค่ะ ชีสเยอะค่ะ นี่ค่ะ ก็จะมีชีสข้างในค่ะ อืม อร่อย อร่อยค่ะ ชีสครีมอร่อย เจอจะจะมาชิม อืม อร่อยมากๆค่ะ ชีสข้างในมาแล้วค่ะ ข้าวค่ะ ข้าวอินเดียสวย อันนี้ ไก่ค่ะ ไก่เคอรี่ค่ะ poulet curry อันนี้เป็นเนื้อค่ะ เนื้อเคอรี่ค่ะ อันนี้เป็นครีมค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ Bon appétit ค่ะ ทานให้อร่อยนะคะ นี่ค่ะของช่วยค่ะ กะหรี่เนื้อนะคะ เนื้อล้วนๆเลยค่ะ ช่วยขอเขาเอาเผ็ดๆค่ะ เผ็ดๆแซ่บๆค่ะ เจ้ยก็มีพริกมาด้วยค่ะ พริกเจ้ยเองค่ะ อืม เผ็ดๆค่ะ มาทานกับเจ้ยนะคะ มาแซ่บๆกับเจ้ยค่ะ Bon appétit เจ้ยชอบมากๆค่ะ ข้าวอินเดียค่ะ เขาจะยาวเรียวค่ะ ไม่เหมือนข้าวไทยนะคะ อร่อยค่ะ นิ่มอร่อยค่ะ นี่ค่ะ ขนมค่ะ dessert ของหวานนะคะ อันนี้คล้ายๆกับเอ่อคล้ายๆกับน้ำผึ้งนะคะ ขนมน้ำผึ้งอะค่ะ ต้องกินที่ร้อนๆนะคะ ต้องกินร้อนๆค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเค้กค่ะ เค้กซามูนค่ะ เอ่ออร่อยมากๆค่ะ มากินกับเจ้ยนะคะ ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศของร้านค่ะ อาหารที่นี่อร่อยมากค่ะ นี่ค่ะ ห้องอาหารค่ะ ห้องอาหารอินเดียและปากีสถานค่ะ อร่อยมากๆค่ะ